สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องแม่ตุ้มพาทำ Channel นะคะ มาก็เจอน้ำวนเลยนะคะ ดูน้ำด้วยดูเรือด้วยเรือมานู่นแล้วนะคะท่านผู้ชม เรือมานู่นแล้ว สีเขียวสดใสมันเลย วิ่งมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ มุ่งหน้ามาแยกน้ำวนระหว่างแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยาประจบกันนะคะ บรรทุกสินค้ามาแม่ตุ้มว่ามีมูลค่านะคะ เนื่องจากคุมประเต็นมาอย่างดีแล้วก็มาแค่สองเรือโป๊ะนะคะ แม่ตุ้มซูมไปดู มีโอกาสไปที่วัดพนัญเชิงนะคะ ดูน้ำด้วยนะคะโหน้ำวนขนาดน้ำลงไปเยอะแล้วนะคะท่านผู้ชม น้ำวนแรงมาก ดูกระแสน้ำด้วยชมเรือด้วยนะคะ เรือสีเขียววิ่งมาลากจูงสินค้ามาสองเรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชมสองเรือโป๊ะคุมประเต็นมาอย่างดีน่าจะเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามากนะคะ ถ้าบรรทุกทรายหรือดินจะไม่คุมผ้าเต็นท์นะคะท่านผู้ชม คุมผ้าเต็นท์มาอย่างดีแล้วมาแค่สองเรือโป๊ะแม่ตุ้มว่าจะเป็นน้ำตาลกับข้าวสารค่ะ ดูน้ำด้วยนะคะ กระแสน้ำ โอ้โห น้ำก็วน เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ท่านผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วย ผู้ขับเรือด้วย ผู้คุมเรือโป๊ะด้วย เรือตรงท้ายก็ดึงนะคะ ตรงท้ายลำท้ายนู่นนะคะ ดึง แยกน้ำวนนะคะ น้ำวนแรง ขนาดน้ำลงไปบ้างแล้วนะคะ น้ำลงไปบ้างแล้ว ยังวนแรงยัง กระแสน้ำยังไหลหลากอยู่นะคะ โอ้เรือลากจูงก็มาหน้าวัดบางกระจะแล้วค่ะ เรือโป๊ะอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะลำสุดท้ายอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะ เรือชุดนี้เป็นเรือโป๊ะใหญ่นะคะ ใหญ่มากปกติเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาจะไม่ค่อยมีเรือโป๊ะใหญ่นะคะ นอกจากเรือบรรทุกสินค้าเช่นน้ำตาลกับข้าวสารนะคะ คุมผ้าเต็นท์มาอย่างดี มันเป๋นะคะท่านผู้ชมสังเกตดูไหมเรือโป๊ะเป๋นะคะ เป๋ เป๋คือไม่ตั้งขบวนไม่ตรงอะค่ะ ขนาดมากันแค่สองเรือโป๊ะเนาะเพราะว่ากระแสน้ำแรงนะคะท่านผู้ชม เรือตรงท้ายก็ยังทำหน้าที่อยู่นะคะดึงค่ะดึงดึงให้ตรง แต่งขบวนให้ตรง เดี๋ยวแม่ตุ้มให้พี่เบี้ยงน้องท่านผู้ชมทุกท่านชมสองขบวนเลยนะคะ ตามมาอีกหนึ่งขบวนนะคะตามหลังมาเห็นหลังคาเขียวๆนะคะ โอ้เรือตรงท้ายก็ยังต้องดึงนะคะ แยกน้ำวนค่ะดูกระแสน้ำไปด้วยนะคะท่านผู้ชม แต่งเริ่มจะตรงแล้วนะคะเดี๋ยวตุ้มให้ดูขบวนนี้ ยีเป๋อยู่นะตอนนี้เริ่มตรงแล้วนะคะ เริ่มตรงแล้ว เสียงประกาศจากเรือตรงท้ายนะคะ เขามีเครื่องขยายเสียงคุยกันนะคะลำพังตะโกนกันนี่ไม่ได้ยินแน่นอนเครื่องขยายเสียงแล้วก็วอด้วยนะคะ ใช้วิทยุสื่อสารค่ะ เมื่อกี้ประกาศว่าอะไรแม่ตุ้มก็ฟังไม่ถนัดนะคะตอนนี้เรือตรงท้ายก็ ยังยังไม่ปล่อยเชือกนะปกติจะต้องปล่อยเชือกแล้วนะคะ ชมขบวนต่อไปนะคะขบวนนี้ก็ยังไหลกันอยู่ขบวนต่อไปนะคะท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งขบวนนะคะ มาดูกันว่ากี่เรือโป๊ะนะคะโหดูน้ำด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูกระแสน้ำดูการบรรทุกสินค้านะคะปิบเลยค่ะ ปิบ ปิบขอบเรือนะคะปิดขอบเรือดูซัดของ การซัดของน้ำนะคะ มีเรือตรงท้ายมาด้วยนะคะสองเรือโป๊ะเหมือนเดิม เรือโป๊ะใหญ่นะคะดูน้ำนะคะท่านผู้ชม โอ้โหเรือตรงท้ายนี่ดึงแบบเป๋เลยนะคะ ดูลักษณะเห็นหลังคานะคะสีส้มๆขอบเขียว โอ้โหลั่นค่ะลั่น ยังไม่ถอดเชือกเช่นกันนะคะยังไม่ถอดเชือกเช่นกัน เรือตรงท้ายอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะท่านผู้ชม
ทางนี้ไม่มามาไว้
ยังไม่ถอดเชือกนะคะยังแต่งขบวนกันไม่เสร็จ
เรือปลา
อาจจะติดกับ ไปกับเรือขบวนชุดนี้หรือยังไงนะคะ เพราะว่าสินค้ามีมูลค่ามากนะคะขบวนนี้
เรือเรือด้านหน้าไปนู่นแล้ว
น้ำเดือดนักท่องเที่ยวบอกน้ำเดือด น้ำเดือดจริงๆค่ะ
น้ำข้างบนด้วย เออเดี๋ยวก็ ของต่อนะ แต่เดี๋ยวก็ละลาย ตรงนั้นมันจะมาอีก รู้หรอก
ทำการถอดเชือกแล้วนะคะส่งสัญญาณกันแล้วเรือโป๊ะลำสุดท้ายโบกไม้โบกมือแล้วนะคะ
แสดงว่า
อ่าทำการถอดเชือกอยู่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย
ฟันพวก ฟันก็พวก
ถอดเชือกแล้วนะคะ ท้ายเรือกำลังสาวเชือกค่ะเชือกเส้นใหญ่นะคะท่านผู้ชมเป็นเท่าแขนนะยิ่งเปียกน้ำเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกนะคะ
แล้ว เอาตุกด้านนี่ไม่ดี ตุกด้านนี่ไม่ดี
เรือตรงท้ายจะมีหน้าที่ส่ง ขบวนเรือสินค้าแค่พ้นแยกน้ำวนนะคะ น้อยลำที่จะติดไปกับขบวน นี่ก็หมดหน้าที่แล้วนะคะจะต้องไปรับขบวนใหม่นะคะท่านผู้ชม แม่ตุ้มพาทำ Channel ขอขอบคุณพี่ๆน้องนะคะที่เข้ามารับชมถูกใจกดใช้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่ตุ้มพาทำ Channel หน่อยนะคะ ดูน้ำนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ไปกันแรง เรือไม้เราตั้งตรงนะ